สายลายสายสีน้ำตาลจะมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ จะเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว หรือเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียวก็ได้นะครับ สวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งควบคุมหลอดไฟหลอดที่หนึ่งและหลอดที่สอง สวิตช์ทางเดียวตัวที่สองควบคุมหลอดไฟหลอดที่สามและหลอดที่สี่ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของสวิตช์ทางเดียว สวิตช์ทางเดียวนะครับจะมีรูการต่อใช้งานอยู่สี่รูนะครับ สองรูด้านบนก็จะต่อถึงกัน สองรูด้านล่างก็จะต่อถึงกัน เราจะเอาสายลายสายสีน้ำตาลมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ จะเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว หรือเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียวก็ได้นะครับ สายลายสายที่มีไฟมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายสายสีน้ำตาลออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง จำจากด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวตัวที่สองนะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวทั้งสองตัวนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สอง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สามนะครับ และออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สองก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สี่ สายลายสายสีน้ำตาลจะมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ จะเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว หรือเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียวก็ได้นะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่งนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สองนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สองก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สาม และออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สองก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สี่นะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อสายนิวตัน สายนิวตันนะครับ สายสีฟ้าออกจากบัตรบาร์นิวตันก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง จ้ำจากหลอดไฟหลอดที่หนึ่งก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สองนะครับ จากหลอดไฟหลอดที่หนึ่งก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สอง จำจากหลอดไฟหลอดที่สองก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สามนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นหลอดไฟหลอดที่สาม และจำจากหลอดไฟหลอดที่สามก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สี่นะครับ สายนิวตันของหลอดไฟทั้งสี่หลอดก็จะต่อถึงกันนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นหลอดไฟหลอดที่สี่ ตอนนี้นะครับเราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อยก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งจำจากด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวตัวที่สองออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่งออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สองออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สองก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สามและออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สองก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สี่สายนิวตันออกจากบัตรบาร์นิวตันก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่งจำจากหลอดไฟหลอดที่หนึ่งก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สองจำจากหลอดไฟหลอดที่สองก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สามและจำจากหลอดไฟหลอดที่สามก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สี่นะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker เปิดสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง หลอดไฟหลอดที่หนึ่งและหลอดที่สองก็จะสว่างเปิดสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง หลอดไฟหลอดที่สามและหลอดที่สี่ก็จะสว่างปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟหลอดที่สามและหลอดที่สี่ก็จะดับนะครับปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟหลอดที่หนึ่งและหลอดที่สองก็จะดับนะครับเปิดสวิตช์ทางเดียวหลอดไฟก็จะสว่างปิดสวิตช์ หลอดไฟก็จะดับนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ